ไม่ต้องซื้อหรอกครับไอ้ครีมนี้เพราะมันเป็นครีมราคาถูก คุณไม่ต้องซื้อหรอกครับไอ้ครีมนี้เพราะเป็นครีมที่มันมีคุณภาพมาก คุณไม่ต้องซื้อหรอกถ้าคุณอยากซื้อแพงๆแต่คุณภาพมันสูสีกับตัวนี้ คุณไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่ามันแถม option มาได้เยอะมาก คุณไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะมันดีไซน์ออกมาได้สวยมากจริงๆ คุณไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่าแรงบีบของมันเนี่ยโคตรดีมากบีบแค่นิ้วก้อยเห็นป่ะก็กดลงได้ ไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่ามันแถมสปริงมาให้แบบนืดนี่ดีจริงๆ ไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะแบรนด์ Stedi เป็นแบรนด์ชั้นนำคุณไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่าครีม Stedi ตัวนี้เป็นตัวที่ออกใหม่ ไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่าขนาดที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปตัวนี้ก็ขายออกไปแล้ว คุณไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะตอนนี้มันลดราคาอยู่ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับแบรนด์คะกูนี่แบบเสียวมากเลยกับการรีวิวแบบนี้ แต่ก็ชอบฮะ <laughs> นี่คือครีม Stedi เป็นครีม J4 2025 เป็นครีมออกใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับการออกดีไซน์ที่สวยหรูเหมือนเดิม แรงกดการจับมือเข้ามือซะจริงๆ ถ้าใครมองเป็นครีมอยู่ไอ้นี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เริ่มต้นแล้วก็ใช้ในงานต่อดิบตัดเส้นได้แบบดีมากๆผมใช้ Stedi มาเกือบย่าน1 ปีแล้ว อยากจะบอกว่าการันตีคุณภาพ ดังนั้นถ้าใครรอช้าคิดแล้วว่ายังไงมันก็จะต้องซื้ออะไรไหมเนี่ยลองได้นะฮะปักตะกร้าไว้แล้วครับ สวัสดีครับ นี่คือช่อง GUNPLA ครับ